คำถามจากน้องออนอุไรอนุอันนะครับ ถามมาว่าอยากหาวิธีทำจากตัวเลขให้เป็นยกกำลังสองวิธีการเนี่ยพี่ติดตารางด้านซ้ายมาให้นะครับ ขั้นแรกให้เรานับจากตัวข้างท้ายนะมา 2 หลักนะครับ ก็คือหลัก10หลักหน่วยแล้วก็ขีดเข้าไปขีดหนึ่งปั๊บนี่เลข1เลข1เนี่ยมันก็คือร้อยกว่าร้อยกว่าอยู่ที่ไหนอ่ะร้อยกว่าอยู่ที่นี่ครับงั้นก็จะต้องเป็นแค่10กว่ายกกำลังสองนึกออกไหมขั้นตอนต่อไปเราไปดูเลข6ครับตัวลงท้ายครับเลข6มันจะมีเลขอะไรบ้างที่คูณกันแล้วลงท้ายด้วย6มันก็คือมีเลข4กับเลข6ครับซึ่งณตอนนี้มันแค่ร้อยกว่ายังไม่ถึงครึ่งระหว่าง100กับ400งั้นมันต้องเป็นตัวใกล้ครับคือตัวที่เป็น4กำลังสองงั้นคำตอบข้อแรกจะเป็น14ยกกำลังสองนั่นเอง1089น้องก็แบ่งตัวเหมือนเดิมหลัก10หลักหน่วยปุ๊บแล้วก็หลักร้อยหลักพันนะครับหลักร้อยหลักพันเนี่ยรอบนี้เป็นพันกว่าพันกว่าเนี่ยแสดงว่าเกิน30กำลังสองเกิน30กำลังสองและตัวลงท้ายเป็นเลข9ครับเลข9มันจะมีช่วงอยู่ก็คือ3กำลังสองกับ7กำลังสองนะครับงั้น900ตัวนี้เนี่ยมันเป็น1089มันเกิน900มันนิดเดียวเองงั้นมันน่าจะเป็น33ที่ยกกำลังสองครับ 3,249 แบ่งเหมือนเดิมปึบ 3,200 เกิน 2,500 ครับแต่ไม่ถึง 3,600 งั้นต้อง50กว่าลงท้ายด้วย9ครับรอบเนี้ย3,200เนี่ยมันเกินครึ่งระหว่าง 2,500 กับ 3,600 ไปงั้นมันน่าจะไปอยู่ใกล้60มากกว่างั้นเราก็จะใช้เลข7ครับงั้นอันนี้5แล้วลงท้ายด้วย7ก็จะเป็น57ยกกำลังสองครับ ต่อไป 5,041 เว้น2ตัวหลัก10หลักหน่วย 5,000 เกิน 4,900 ก็คือ70ที่ยกกำลังสองครับแล้ว41ลงท้ายด้วย1ซึ่งมันเกิน 4,900 มันนิดเดียวเองงั้นน่าจะเป็น71ที่ยกกำลังสองครับสุดท้าย 9,801 นะเว้นข้างหลังหลัก10หลักหน่วยปุ๊บ 9,800 โอ้โหเกิน 8,100 ไปอยู่เยอะเลยนะครับแต่ยังไม่ถึง 10,000 นะเพราะ 10,000 คือ100คูณ100โอเคไหมแล้วก็ลงท้ายด้วยเลข1ลงท้ายด้วยเลข1รอบนี้มันเกือบจะหมื่นน่ะมันน่าจะเป็นเลข9กำลังสองครับแล้วถึงจะลงท้ายด้วยเลข1ครับงั้นข้อสุดท้ายก็จะเป็น99ยกกำลังสองน้องลองไปเช็คดูกันได้นะครับ